สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ Golden Eagle หรือว่าอินทรีทองนั่นเองนะครับ ไม่ใช่หนังนะครับ เป็นชื่อยี่ห้อของเขา ตรงนี้ก็มีโลโก้นะครับ GE ถ้าเราเรียกกันบ่อยๆก็จินกงนะครับ เป็นแบรนด์ของประเทศจีน อันนี้ก็เป็นกล่อง อันนี้เป็นปืนยาวนะครับ ปืนยาว ปืนใครยาว สาวได้สาวเอา ไม่เกี่ยวนะครับ มั่วไปเรื่อย ทีนี้ตัวกล่องมันก็จะมีรายละเอียดบอก Gas Blowback Series ถ่ายยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ากล่องมันใหญ่ ตรงนี้ก็มีบอกนะครับ Only for 18 year old or up ก็เหมาะกับผู้เล่นที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าอายุไม่ถึงเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าผู้ใหญ่ต้องคอยแนะนำนะครับ คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย ส่วนตัวนี้ก็ Eye Damage นะครับ ให้ระวังดวงตานะครับ ระวังเข้าตา เข้าตากรรมการนะครับ ได้แต้ม ไม่ใช่นะครับ ระวังกระสุนกระเด็นใส่ตาจะได้รับบาดเจ็บ ก็ให้อ่านคู่มืออย่างละเอียดนะครับ ก่อนเล่นนะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนแต่ละภาษานะครับ เขาส่งไปขายหลายที่นะ ก็เป็นแบรนด์ที่ยอดนิยมอีกแบรนด์หนึ่ง ก็ด้วยราคาที่ไม่แพงมากนะครับ Made in China ดูด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ที่เราซื้อมานะ Golden Eagle GBBR ก็เป็น gas blow back air gun นะครับ MC 6618 เป็นรหัสรุ่น ตัวนี้เป็นรูปปืนนะครับ ก็ใครที่เคยเป็นทหารก็น่าจะคุ้นเคยกับปืนรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ ใช้ฝึกทหารใหม่ แล้วก็เป็นปืนที่ ทหารไทยใช้กันมานานนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูตัวกล่องด้านในดีกว่า พอเปิดกล่องมาก็จะเจอกับโฟม ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นโฟมกันกระแทกนะ เวลาเขา ส่งมาเขาจะมีโฟมแบบนี้ในกล่องนะครับ เปิดออกมาก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวปืนแล้วก็แมกกาซีน ปืนนี้เราซื้อมาได้สักพักหนึ่งนะ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ วันนี้ก็อยากทำคลิปให้ดูนะ เผื่อใครอยากลองซื้อมาเล่นบ้างนะครับ จะได้มีข้อมูลไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ อันนี้เป็นคู่มือจะเขียนว่า M4 Carbine นะครับ Series Gas Blowback Read Use Manual Before นะครับ ก็ให้อ่านคู่มือก่อนเล่น เปิดออกมาก็จะเป็น อันนี้เป็น M4 นะ เป็น M4 แต่ว่ามันเป็นปืนในตระกูลเดียวกันนะครับ พวก M4 กับ M16 พวกนี้ M16 มันจะเป็นต้นแบบของ M4 นะ มันเป็นการพัฒนาขึ้นมานะ มีบอกวิธีการเล่นนะ วิธีการทำงานของปืน อันนี้เป็นการถอดประกอบแล้วก็ เป็นรายละเอียดของชิ้นส่วนต่างๆนะครับสำหรับสั่งซื้ออะไรเนาะ มีแค่นี้นะครับ คู่มือ ทีนี้เรามาดูตัวปืน ตัวปืนเป็น M16 A1 โมเดลเวียดนามนะครับ M16 A1 เวียดนาม ปืนค่อนข้างที่จะ คล้ายของจริงนะครับ ปลอกลดแสงด้านหน้าตัวนี้ก็เหมือนกับของจริงเลยนะครับ ศูนย์หน้าด้านบนนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับได้เหมือนของจริงเลย ประกับต่างๆก็ คล้ายของจริง ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับ ดึงลงมานะ แต่มันจะแข็งๆหน่อยนะ จะถอดยากนิดนึงนะครับ ตรงตัว body ปืนก็จะมียิงลายนะครับ Property of US M4A1 Carbine นะครับ จริงๆแล้วมันต้องยิงเป็น M16A1 นะครับ เขาน่าจะทำแบบรวมกันนะ พวก M4 อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็เลยยิงเป็นลายเดียว ก็โอเคครับ สวยงามดีแต่ว่าลายไม่ลึกมากแล้วไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อก magazine ตัวนี้เป็น ตัวค้างครับ ค้างโบนะครับ เวลากระสุนหมด ปืนกระบอกนี้มี2ระบบนะครับ ยิง semi ได้ auto ได้ แล้วก็ safe ได้นะครับ safe ต้องขึ้นคันลังก่อนนะ ต้องดึงลูกเลื่อนขึ้นก่อน ด้านบนก็มีศูนย์นะครับ เป็นศูนย์ ปรับได้ตัวนี้ ปรับให้มันเล็กมันใหญ่ได้นะเวลาเรายิงใกล้ยิงไกล ตัวหูตัวนี้ก็ปรับได้ ถอดออกมาได้ ถอดใส่สโคปใส่อะไรเพิ่มได้นะของแต่งถ้าอยากใส่ ก็เปลืองตังค์ขึ้นไปอีกนิดนึง อันนี้ปรับซ้ายขวาได้ ต้องการให้ไปทางซ้ายทางขวาก็ ปรับได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว M16A1 จริงๆอ่ะหูตรงนี้มันถอดไม่ได้นะมันจะติดกับปืนเลย นี่เขาทำมาให้ปรับแต่งได้ ก็ดีนะครับเผื่อเรา อยากเปลี่ยนแนวยิงบ้างนะครับไปยิงเป็นพลซุ่มยิง sniper อะไรพวกนี้ก็ เล่นได้เอา scope มาใส่ ตัวพันท้ายเป็นพันท้ายเต็มนะครับ ด้านหลังนี้ก็มีช่องครับ เปิดได้ เอาไว้ซ่อนเงินเมียได้นะครับ
Nope.
เขาทำไว้สำหรับ ปืนไฟฟ้านะมันต้องยัดแบตเข้าไปในนี้นะครับ ของจริงบางรุ่นมันก็จะมีช่องให้ใส่นะครับใส่ของใส่อะไรได้นะไม่รู้เขาไว้ใส่อะไรกันนะของจริงอะ แต่บางทีก็เอาไว้ใส่ผ้าทำความสะอาดปืนพวกนี้ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ด้านนี้ก็มีคันปรับโหมดการยิง ตัวดันกระสุน เวลาเรายิงไปแล้วแบบ ลูกมันไม่เข้าไปในลำกล้องนะครับเราก็กดตัวนี้นะมันใช้ได้จริงนะ เราเคยลองแล้วยิงแล้วแบบ ลูกไม่เข้าข้างในนะปืนจะลั่นไม่ได้ เราก็กดตัวนี้ กดตัวนี้เข้าไปมันก็ยิงได้นะครับ ก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ ทุกอย่างมันก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ เหมือนกันนะเวลาเราดึงคันลัง ตัวโบะมันจะเปิดออกนะครับ ฝาปิดตัวเนี้ย เดี๋ยวจะเป็นลูกเลื่อนด้านในคล้ายๆของจริงเลยนะ แล้วก็จะมีหัว nozzle สีส้มๆด้านหน้านะไว้ปล่อยแก๊ส มันเป็นปืนแบบ น่าจะไว้สะสมนะเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ครับ ใหญ่ยาวเวลาเล่นในสนามมันอาจจะ ไม่กระทัดรัดนะครับ อาจจะดูเกะกะเกะกะนิดนึง แต่ถ้าวางโชว์ไว้มันจะสวยนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ยิงหรอกครับกระบอกนี้ ส่วนใหญ่เอาไว้วางโชว์ไว้ ให้คนที่มาบ้านตกใจเล่นนะครับ ตัวแมกกาซีนตัวนี้เป็นแมกกาซีนแบบใหม่นะครับ เป็น P-Max ตัวเก่ามันจะเป็น Mac M16 เลย เหมือนที่เราเห็นแบบของจริงเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันรั่วง่ายนะตัวเก่า ตัวนี้เป็นรุ่นพัฒนาใหม่นะครับ แต่ข้อเสียของปืนกระบอกนี้ก็คือว่าไอ้ตัวแมกกาซีนตัวนี้เวลาเราอัดแก๊สเข้าไปเยอะๆมันจะมีเสียงแก๊สรั่วออกมาจากทางนี้นะครับ ไม่รู้กระบอกอื่นเป็นหรือเปล่านะ มันจะรั่วออกมานิดนึงมันจะมีเสียงแบบเหมือนแก๊สรั่ว แต่พอเรายิงไป สักพักนึงอ่ะประมาณครึ่งแมกกาซีนนะเหมือนแก๊สมันแรงดันมันลดลงนะครับแล้วมันก็เงียบไปเอง อาจจะเป็นเพราะ ว่าแรงอัดมันเยอะมั้งมันก็เลยรั่วออกจากทางด้านนี้นะครับ อันนี้คิดเองนะ โดยรวมแล้วก็ สวยงามดีนะครับเหมาะแก่การเอาไว้ วางโชว์ประดับบ้านมากกว่านะครับ เวลายิงก็ แม่นยำใช้ได้นะครับความแรงประมาณ 450 บวกกับลำกล้องที่มันยาวนะครับ แรงปะทะมันก็อาจจะแรงขึ้นนิดนึงนะครับ ยิงขวดระยะ10 เมตรพวกนี้ก็ แตกอยู่นะครับ ใช้ลูก น้ำหนักเยอะๆหน่อยนะประมาณ 0.25 0.3 ขึ้นไป โดยรวมก็ สวยงามดีนะครับ ถ้าราคาประมาณนี้ก็ซื้อได้นะครับ มันเป็นโลหะนะตัวเนี้ย บางรุ่นมันจะเป็นพลาสติก ABS นะครับ แต่ของจีนกงมันเป็นโลหะ ก็ค่อนข้างจะสมจริง ใครชอบปืนแนวสงคราม ย้อนยุคอะไรพวกนี้ก็ซื้อเก็บสะสมไว้ได้นะครับ อันนี้มันเป็น ปืนตั้งแต่สงครามเวียดนามแล้วนะถ้าในส่วนของของจริง ใครเคยเป็นทหารก็น่าจะเคยใช้ปืนรุ่นนี้นะครับเวลาฝึกเวลาอะไร เราเป็นปี 48 เราก็ใช้ปืนรุ่นนี้นะครับ อยู่ภาคใต้นะ เอาไปกินข้าวเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็เอาปืนไปด้วยตลอดนะครับ รักปืนยิ่งกว่าเมียอีกช่วงนั้น มันเป็นปลย M16 นะครับเป็นอาวุธคู่กายของทหารราบนะ ทหารราบก็ อาจจะมีส้มตำด้วย ไม่ใช่นะครับ พูดไปเรื่อยเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะ เป็นทหารก็ดีนะใครที่เคยเป็นก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ไม่ต้องไปเป็นดีกว่านะครับ <laughs> ไม่ต้องไปเป็นดีกว่านี่หมายถึงว่าคนที่มีงานมีอะไรดีๆทำอยู่แล้วนะครับหรือว่าเรียนสูงๆเงี้ย ก็ไม่ควรจะไปเป็นนะครับ มันเสียเวลานะบางทีเราไปเป็นเราก็ ไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรไปซักผ้าบ้าง พูดเยอะก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะโดนเพ่งเลงอีก ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีงานไม่มีอะไรทำก็ไปฝึกได้นะครับก็สนุกดี เห็นแล้วก็นึกถึงนะครับ นึกถึงวันเก่า ตรวจอาวุธ 1 2 3 4 <laughs> รู้กันเฉพาะในค่ายนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวอาจจะมายิงให้ดูนะ เวลาดึงคันลังแล้ว สวยงามดีนะครับ ขอบคุณครับ